น้อย โอเค ยังมีสติอยู่ ยาวไป ยาวไป อิ ทำไม หืม นอนสูงเกินนะ ฮะ นอนสูงเกินนะ โอ้โห ลงมา ลงมา ลงมาเร็ว มาดิ นี่ก็อยากออกแล้ว รอก่อน เดี๋ยวค่อยออก ทำงานก่อน นะ ไอ้อ้วนอยากออกแล้ว ออกตอนนี้ไม่ได้ ยังไม่ว่าง เดี๋ยวก่อน ออกมาต้องมีคนนั่งดูนะ เฮ้ย เฮ้ย ลงมา ไอ้ลงมา เข้าไปอยู่กับพี่เปล่า อ้วน ออกไหมอ้วน เดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวแม่ทำงานก่อน